วันนี้ก็เป็นวันสำคัญ ในทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้แสดง ธรรมะ เป็นครั้งแรก ที่เมืองพาราณสี การเทศนาครั้งแรกนี้ก็เทศนาในป่าเรียกว่าป่าอิสิปตนะ มฤคทายวัน ป่าที่ เป็นที่อยู่ของกวาง ฤาษีที่มาบำเพ็ญ ปฏิบัติกัน เป็นที่พระราชา เมืองพาราณสีนั้น ให้ในป่าอิสินี้เป็นที่ให้เป็นอภัยทาน มีบริเวณกว้างใหญ่มาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตรัสรู้ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ได้เสวยวิมุตติสุขอยู่ถึง49วัน ในสถานที่ต่างๆเช่นว่าใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์7วัน เดินจงกรม อีก7วัน พระองค์มายืนมองเพ่งไปที่ ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นน่ะ แล้วก็ไม่กระพริบตานะ ทั้งกลางวันกลางคืน อีก7วัน7คืน และไปเสวยมุตติสุขที่ใต้ต้นจิก แล้วก็ไปที่สาพยานาคาสามุจรินอีก7วัน พิจารณาในธรรมะที่สูงและอภิธรรมอีก7วัน แล้วผมก็กลับมาที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ออกไปใต้ต้นจิกอีก ใต้ต้นไทร อาชาปารานิโคตอีก7วัน รวมแล้วก็49วัน พระองค์ทรงดำเนินจากเมืองขยา ไปเมืองพาราณสีนี่ระยะทาง200กว่ากิโล ใช้เวลาเดินทาง11วัน พอเดินแล้วก็ไปพบกับพระปัญจวัคคีย์ที่เจ้าคันธีสถูป พระปัญจวัคคีย์ทั้ง5มีพระอัญญาโกฏัญญะเป็นหัวหน้า เป็นพราหมณ์ผู้มีอายุ และเป็นพราหมณ์ รูปเดียวที่ทำนายว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ราชกุมารนั้นจะได้ สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อท่านพระอัญญาโกฏัญญะได้ทราบข่าวว่า พระพุทธเจ้านั้นทรง ออกผนวดแล้วก็ได้มาชักชวน หลานของ พราหมณ์108 107 ให้มาปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า อุปถากพระพุทธเจ้าอยู่ทั้ง6 ปีที่ เขา ที่พระองค์ทรงทรมานตน พระองค์ทรงทรมานตนอย่างมากที่สุดไม่มีใครทำได้แต่ก็ไม่สำเร็จ พระองค์ไม่สำเร็จ เมื่อพระองค์มาสำเร็จแล้ว นะช่วงนี้แหละ พระเจ้าวัคคีก็ไม่อยู่ละเป็นโอกาสดีที่พระพุทธเจ้าก็ พิจารณาในปฏิจจสมุปบาทธรรมธรรมอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น มาทุกอย่างนั้นเกิดจากเหตุเกิดจากปัจจัยทั้งนั้น ไม่มีตัวไม่มีตนที่แท้จริง เรียกว่ากิเลสในใจ เรียกว่าตัณหานั่น กำว่าตัณหาตัณหาในความยินดีพอใจความไม่ ยินดีความไม่พอใจความอยากมีอยากเป็นทั้งหลายเรียกว่าตัณหา ซึ่งเราก็คงจะทราบกันดี เมื่อมีตัณหานี้เกิดเนี่ยก็เป็นเหตุให้ทุกข์นั้นเกิดขึ้นมา ถ้าตัณหานี้ดับไป ความทุกข์ก็ดับไปด้วย นั่นที่ว่าเราเป็นทุกข์ มีความทุกข์มากมายทั้งหลายนี่ ก็เกิดจาก ตัณหาทั้งนั้น ความที่ว่าความสุข ในโลกก็ยังเป็นความทุกข์อยู่ เป็นความทุกข์ที่ละเอียด แต่เราก็จะคิดว่ามันสุขนี้เราต้องการ แต่ถ้าเราต้องการความสุขมันก็จะได้ความทุกข์มาอีก เรามีวัตถุสิ่งของที่ถูกใจ วัตถุสิ่งของนั้นมันสูญหายไปมันแตกไป ความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาอีกเรามีทรัพย์ เราก็มีความสุขใจเพราะความมีทรัพย์นั้น แต่ทรัพย์นั้นมันแปรเปลี่ยนไป เช่นว่า โจรปล้น ขโมยมาลักขโมยไปไฟไหม้น้ำท่วม เหล่านี้จะเห็นไหมว่า น้ำก็ท่วมรุนแรง ไฟก็ไหม้ โจรขโมยก็มาก เอาทรัพย์ของเราที่มีอยู่นั้นไป แล้วยิ่งกว่านั้น ร่างกายนี่มันเป็นที่รักของเราบางทีมันก็เสียหายไปด้วย ได้รับความบาดเจ็บ สูญหายตายจากไปก็มาก เนี่ยมันก็เป็นทุกข์ ยันทรัพย์ภายนอกนี้มันยังไม่เที่ยงแท้แน่นอนอะไร เมื่อใจเราไปยึดถือมันก็เป็นมีอุปทานมันก็เป็นกิเลส เมื่อเป็นกิเลสมันก็เป็นเหตุให้ทุกข์นั้นเกิดขึ้นมา มันยังไม่มีความสุขที่แท้จริง เอาวันนี้เราก็มาทำบุญกันนี่ มาสวดมนต์ภาวนาอันนี้เป็นทรัพย์เหมือนกัน เป็นอริยทรัพย์คือทรัพย์ที่ห่างไกลจากข้าศึก จึงเป็นทรัพย์อันประเสริฐ เพราะห่างไกลจากข้าศึกที่จะทำลายแล้ว โจรก็ขโมยไม่ได้ ขโมยเอาบุญเราไปไม่ได้ ไฟไหม้เอาบุญของเราไม่ได้ น้ำจะท่วมก็ท่วมเอาทรัพย์ในใจของเรานี้ไปไม่ได้ นี่เราเป็นอริยทรัพย์ ทรัพย์คือทานการให้ศีลห้าที่เราได้สมาทาน ทรัพย์คือการได้ฟังธรรมะการนั่งสมาธิเจริญสติ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อันนี้เป็น อริยทรัพย์ทั้งนั้นเลย และที่สำคัญคือศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในพระศาสดา วันนี้เรามาทำบุญกันมากเพราะเรามีความเชื่อ มีความเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระองค์นั้นตรัสรู้ได้จริง แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่เวียนมาประจบครบรอบ ที่พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เป็นครั้งแรกในโลก เมื่อพระองค์ได้แสดงธรรมครั้งแรกนี้มันอัศจรรย์มากทีเดียว เพราะว่าพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้วในโลก พระรัตนตรัยคือพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะสมบูรณ์แล้วในโลก เป็นครั้งแรก พระพุทธเจ้าตรัสสอนอย่างไร ท่านก็รู้ว่าพระโกฏัญญพราหมณ์ มีบารมีถึงแล้ว ต้องตรัสธรรมะ อย่างสั้นๆ เป็นภาษาไทยของเราก็ มีใจความว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้น เป็นธรรมดา สิ่งทั้งมวลนั้น มีความดับไป เป็นธรรมดา เรามาพิจารณาได้ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งอะไรก็ตามเนี่ย จะเป็นรูปเป็นนาม นะรูปเราคงจะรู้จักละ รูปร่างกายของเรา ของมนุษย์ ของต้นไม้ ภูเขาทะเล ก็เป็นรูปทั้งนั้น ที่มีวิญญาณจิตที่ไป ยึดถือไว้เช่นรูปคนรูปสัตว์นี่มีจิตที่มายึดถือไว้ ต้นไม้ภูเขาทะเล ก็ไม่มี จิตวิญญาณไปอยู่ สิ่งทั้งหลายเนี่ย นะก็เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นมาแล้ว เกิดขึ้นเป็นธรรมดา เห็นไหมความเกิดขึ้นมานี่ไม่ใช่เป็น สิ่งที่อัศจรรย์อะไรเป็นธรรมดา เหมือนว่าคนเรานี่ เกิดขึ้นมาจากเซลล์ทั้งหลายที่พัฒนากันขึ้นมา จาก2เซลล์ก็ขยายมากมายเป็นอวัยวะน้อยใหญ่ การเกิดนี้ก็เกิดเป็นธรรมดา เราเป็นคนสร้างไหม พ่อแม่ สร้างให้เราเกิดขึ้นมาไหม มีส่วนอยู่บ้าง แต่ว่าธรรมชาติเขาก็สร้างของเขาเอง ขยายเซลล์ต่างๆเป็นอวัยวะทั้งหลาย น้อยใหญ่เนี่ย นะเพียง9 เดือนก็สร้างมาเป็นรูปร่างของมนุษย์ สัตว์ก็สร้างเป็นรูปของสัตว์แต่ละชนิด แต่ละยีนแต่ละพันธุกรรม เพียงแต่ว่า มารดาก็คอยให้ออกซิเจนให้อาหารให้ความอบอุ่นให้ธาตุไฟ แต่การสร้างทั้งหลายนั้นก็เป็นธรรมชาติเขาสร้างขึ้นมา เกิดขึ้นเป็นธรรมดาการสร้างก็เป็นธรรมดานั้นนะ เกิดขึ้นมาแล้วเจริญเติบโตขึ้นมาก็เป็นธรรมดาอีก แล้วถึงคราวที่เขาเสื่อมไปก็เป็นธรรมดาอีกเหมือนกันความเสื่อม แล้วเซลล์ที่รวมกันแล้วในที่สุดมันก็ต้องแตกสลายไปเป็นธรรมชาติอย่างนี้ นี่เป็นธรรมดา ทั้งสิ่งที่ ภายนอกต้นไม้ภูเขาศาลากุฏิวิหารโบสถ์ที่เราสร้างกันขึ้นมานี่ ก็เหมือนกัน เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อันนี้สำคัญมากเลย ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะพิจารณาแล้ว ก็เห็นแล้วว่าทุกอย่างนะทั้งรูปทั้งนาม เป็นธรรมดาความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ เกิดขึ้นมาแล้วมันก็ดับไป มันไม่มีอะไรที่คงอยู่เลย จิตของท่านมีปัญญา เห็นธรรม เห็นธรรม เห็นธรรมก็เห็นพระพุทธเจ้า แรกเห็นพระพุทธเจ้าเป็นรูปกายเนื้อที่ท่านมาแสดงเทศนาสอน แต่พอเห็นครั้งที่สองเนี่ย ว่าเห็นธรรมะ เห็นพุทธะที่แท้จริงเลย ยอมรับนับถือกฎของธรรมชาติกฎของความเป็นธรรมดา ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นก็ดับไปเป็นธรรมดาเท่านั้นเอง ไม่มีตัวตนไม่มีเราไม่มีเขา เรียกว่าเห็นธรรม จากเบื้องแรกก็มีเรามีเขา อย่างเราเกิดมาก็มีเรามีเขามีพ่อแม่เรามีญาติพี่น้องเรามีตัวเรา ทำอะไรก็เพื่อเรามาหมด แต่ว่าความทุกข์มันยังไม่หมดไปจากใจ เพราะว่ามันมีเราอยู่อย่างนั้น มันยังมีความทุกข์อยู่เพราะมีอุปทาน แต่เมื่อไม่เห็นว่า เราจริงๆไม่มี แต่ว่ามาเห็นที่แท้จริงเนี่ยเห็นตน ที่แท้จริงว่าไม่มีจริงๆนะ ใจแล้วก็เห็นธรรม เห็นธรรมก็เห็นพระพุทธเจ้า เหมือนกับท่านพระอัญญาโกณฑัญญะท่านเห็นในสมัยนั้นสมัยพระพุทธเจ้านั่นแหละ อันนี้ให้เรามันน่าพิจารณามากทีเดียว ที่พระเจ้าตรัสถึงความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปของธรรมชาติเนี่ย ให้เราพิจารณาทุกๆวัน การที่เราจะได้เห็นธรรมอย่างท่านพระอัญญาโกณฑัญญะบ้างก็ต้องมีจิตที่สงบ มีสติที่สมบูรณ์บริบูรณ์มีสมาธิที่ตั้งมั่น ปัญญา เกิดจากการปฏิบัติภาวนาจึงจะเกิดขึ้นมา เราเพียงแต่จะมาคิดว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เรา มันคิดแล้วมันยังไม่แจ่มแจ้ง ยอมรับได้บ้างแต่มันยังไม่ชัดเจน นะมันยังคลุมเครืออยู่ เพียงการเจริญสติของเราเนี่ยรู้ลมหายใจเข้าออกภาวนาพุทโธนี่ สำคัญมาก ธรรมดาชาวพุทธของเมืองไทยเรานี่ทำทานเก่งที่สุด ทำบุญทำทานนี้เป็นนิสัยติดมาเลยตั้งแต่บรรพบุรุษ นี่เราต้องมาเพิ่ม ศีลธรรมขึ้นมา เพิ่มการปฏิบัติ สติสมาธิของเราให้มันมากขึ้นมา ทำทุกวัน เมื่อเราทำไปทุกๆวันพิจารณาทุกๆวัน เราก็จะเริ่มมองเห็น ทีละน้อย ว่าธรรมชาติทั้งหลายนี่ มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปเป็นธรรมดาอย่างนี้ เราก็มาเห็นชัดแจ้งในเวลานี้เราก็เห็นพระพุทธเจ้า เช่นเดียวกับท่านพระสาวก ในสมัยพุทธกาลท่านได้เห็นธรรมะเหมือนกัน เรียกว่าพระพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังอยู่ที่ธรรมะ บุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นย่อมจะเห็นเรา พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์อย่างนี้ แต่ถ้าเราพิจารณาไปแล้วจิตเรายังไม่ยอมรับความเป็นจริง เราต้องหันกลับมาทำสมาธิซะก่อน เพราะพิจารณาไปแล้วใจมันยิ่งจะหดหู่ไป พิจารณาความไม่เที่ยงรู้สึกว่ามันยิ่งจะห่อเหี่ยวหัวใจ นี่แสดงยังใช้ไม่ได้ กลับมาทำใจของเรามันมีปีติมีความสุข ในความดีที่เราได้สร้างซะก่อน ระลึกถึงบุญกุศลที่เราได้ทำกันเป็นประจำ การใส่บาตรการฟังธรรม เมื่อเราระลึกถึงการทำบุญทำทานได้อย่างนี้แล้ว ใจเราก็ปลื้มปิติได้ง่าย คิดถึงพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ ที่ได้แสดงธรรมวันอาสาฬหบูชาคิดถึงพระสงฆ์ผู้ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ต่อมาไม่นานข้าท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์จิตใจของเราก็เบิกบานใจ เป็นสมาธิตั้งมั่นซะก่อน เป็นสมถกรรมฐาน เมื่อตั้งมั่นดีแล้วพิจารณาความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปก็เป็นปัญญา อย่างนี้เรียกว่าความอิ่มอกอิ่มใจเพราะการได้เห็นธรรมจะเกิดขึ้น นะเราต้องดู กำลัง ต้องดูกำลังของเราด้วยว่าจิตของเรามีกำลังพอไหมที่จะพิจารณา ไม่ใช่พิจารณาไปอย่างเดียวจนหมดกำลังแล้วมันก็วุ่นวายได้ นะต้องพยายามศึกษาดู อย่างไรก็ตามวันนี้เราก็ได้มาสร้างทรัพย์ ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าของเราอย่างแน่นแฟ้นแล้ว เพียงเหลือแต่ว่าพวกเรานั้นก็จะต้องมาปฏิบัติบูชาตามพระองค์ด้วย ก็จะช่วยใจของเรานั้นมีบุญมีกุศล มากขึ้นไป แม้ว่าเราจะเป็นฆราวาสมีครอบครัวก็ตาม ก็อย่าทิ้ง ศีลธรรมอย่าทิ้งการภาวนา การสวดมนต์ปฏิบัติให้มีสติตั้งมั่นให้ดี พัฒนาจนปัญญาเกิดนะเจริญพร